อ่าสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวกีตาร์โปร่งนะครับ เพิ่งได้มา ยี่ห้อ Matin Lee นะครับ ตัวนี้เป็น Made in China นะครับ สเปคนะครับ ตัวนี้เป็น All Laminate นะครับ แต่ว่าผมเอามาผมก็มาปรับแต่งจูนนิดหนึ่ง แต่ง nut นะฮะ ให้ระดับมันเตี้ยนะครับ แล้วก็แต่งตัว saddle ให้มันเตี้ยลงไปอีก จริงๆเตี้ยกว่านี้ได้ แต่ว่าอยากให้เบสมันยังมีอยู่นะฮะ แล้วก็เปลี่ยน พินหลังเป็น ebony นะครับตัวนี้ พอดีซึมไว้นานแล้ว เสียงมีความแน่นขึ้นกว่าตอนแรกพอสมควรนะครับ เปลี่ยนพินเนี่ย เสียงตัวนี้นะครับ มันยังคงเป็นกีตาร์ใหม่อยู่เนี่ย ผมคิดว่าเราต้องเล่นสักพักหนึ่งในการ burn ไม้ให้มันเข้าที่กว่านี้หน่อย แต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมว่างานค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับงานประกอบต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกบิดค่อนข้างแน่นนะครับ ทรงมันจะเป็นคล้ายๆกับโกเวอร์นะครับ ทรงแต่ด้านหลังก็เป็นเหมือนของจีนปกตินะฮะแต่ว่าบิดแล้วค่อนข้างแน่นกว่าทั่วๆไปที่เจอมานะครับ คอเป็นมะฮอกกานีนะครับ หลังก็เป็นมะฮอกกานี เป็นลามิเนตมะฮอกกานีนะครับ ก็เป็นสตินนะฮะโชว์แนวเสี้ยนไม้ของมัน binding รอบตัวนะครับ ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเบานะฮะ วัสดุตรงบิดก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ยึดติดมาค่อนข้างแน่นดีนะครับ ต้องดูกันยาวๆ ส่วนลายไม้ top ข้างหน้าก็สวยดีครับตัวนี้ สียังค่อนข้างจะใหม่อยู่นะครับอ่า fret เป็น fret เล็กนะครับตัวนี้ ตรงโลโก้นี้ทำให้คล้ายกับ Martin เลยนะครับ ปะด้วยเอ่อเป็นวีเนีย rosewood นะครับ สวยนะครับผมว่าตัวนี้ เสียงสำหรับ ก็ยังผมถ้าจะเปลี่ยนสายเป็นพวกสายดีๆ อย่างเช่นพวก Elixir เนี่ย เสียงจะค่อนข้างโอเคกว่านี้นะ เสียงสายจากโรงงานค่อนข้างบางไว้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็น Elixir ดูนะครับ แต่โดยรวม feel ในการเล่นผมว่า ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยครับสำหรับกีตาร์ระดับนี้ไม่ว่าจะเป็น picking หรือว่า strum chord ผ่านไปสองปีที่เธอมาหายจาก เราก็ว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย ต้องเจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ จากเชียงรายไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก อ่าโอเคนะครับสำหรับกีตาร์ยี่ห้อ Matin Lee ก็ลองดูเป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อกีตาร์สำหรับผู้ที่เริ่มหัดเล่นนะครับ ก็ต้องปรับแต่งนิดนึงนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้ว ทางร้านขันคอไม้ค่อนข้างตรงนะครับแล้วก็เช็คคอแล้วคอไม่ไม่ยกนะฮะโอเคเลยครับผมอ่าลองดูนะครับผมสวัสดีครับ